สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 มีนาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์ของคุณมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่าจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้แอดปูว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า10หน่วยบนว่าซั่นเนาะจ้างวดที่แล้ว10หน่วยบนแอดปูให้หาเนาะจ้ามาหลักหน่วย ออก905เนาะจ้าพี่น้องงวดนี้แอดปูบอกว่า0ข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้องจ้าก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขมงคลว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเลขมงคลเพิ่นให้มางวดนี้เนาะจ้าพี่น้องจ้า งวดที่แล้วเลขมงคล เพิ่นน่าจะหลุดบ่เข้าเนาะจ้าพี่น้อง1มีนาเนาะจ้าเนาะงวดนี้เลขมงคลเพิ่นให้มาเนาะจ้าเด่น3 6 8ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า3ตัวก็8 3 6 8 3 9 5 6 8 5 6 9ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า2ตัวเพิ่นก็ให้มา38 35 30 31 34 63 65 60 61และ64จากแนวทางเลขมงคลเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดเหมียวเหมียวเนาะจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้ว3ตัวเพิ่นบ่เข้าเนาะจ้าแต่เพิ่นเข้าเลขแลนแลน5ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ารูด5วิ่ง5ว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่ารูด0ว่าซั่นวิ่ง0รูด0 10 50 20 60และ51ว่าซั่นจ้าพี่น้องจากแนวทางของแอดเหมียวเหมียวเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของคนบางระจันว่าซั่นเมื่อวานยายไพศรีเห็นแล้วจ้าแต่ว่าเห็นตัวเลขพศผิดยายไพศรีก็เลยบ่เอาลงบาดนี้นี่เพิ่นบอกว่าแก้ให้แล้วว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ายายไพศรีก็เลยเอามาลงให้เบิ่งเนาะจ้ะคนบางระจันว่าซั่นเนาะจ้ะเด่นบน5กับ7ว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ 5 กับ 7 ว่าซั่นจ้า มาเบิ่ง 650 651 652 653 659 670 671 672 673 679 87 850 851 852 853 และ 859 870 871 872 873 879 450 451 452 453 459 470 471 472 473 479 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ตัวใดเน้นเพิ่นจะเฮ็ดดอกจันไว้เนาะจ้าพี่น้อง สองตัวคู่ตัวเทิงเพิ่นจ้า 65 67 85 87 45 และ 47 ตัวเน้นสุดดอกจันก็ 45 กับ 47 สองตัวเนาะจ้า ตัวใดเน้นสุดๆ เน้นคักๆ กะดอกจันสองตัว เน้นน้อยแน่กะดอกจันหนึ่งตัวว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าจากแนวทางคนบางระจันมาแล้วเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ป้าหลามาเองว่าซั่น เลขเฮงๆ รวยๆ เด้อว่าซั่น แนวทางของป้าหลาเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 67 64 65 75 45 74 04 81 85 และ 15 จากแนวทางของป้าหลาว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขล่างของดาวบนฟ้าว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เด่นล่างว่าซั่น 21 31 51 81 หลัก 10 ล่าง 38 52 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของสุมาอี้ข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง สุมาอี้ข้างเทิงมาแล้วนะจ้าพี่น้องจ๋า แล่นข้างเทิง 9 รอง 8 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 89 98 94 93 58 54 53 08 04 และ 03 สามตัว 498 494 493 5 358 354 และ 353 จากแนวทางของสุมาอี้ข้างเทิงเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้อาจารย์ลับแลว่าซั่นจ้า อาจารย์ลับแลงวดที่แล้วเขาเจ้าว่าอาจารย์ลับแลให้เข้า ผู้ใดได้เบิ่งแนวทางของอาจารย์ลับแล คอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพศรีว่าเข้าอีหลีบ่เนาะจ้า เพิ่นให้ 50 และ 70 แล้วก็ 90 95 โตดทั้งนั้นจ้าพี่น้อง ออกตกกลับทั้งนั้นเนาะจ้า งวดนี้อาจารย์ลับแลเพิ่นบอกฟัน 1 บนล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 41 51 61 71 81 สามตัวเพิ่นก็ 541 551 561 571 581 591 261 และ 761 จากแนวทางอาจารย์ลับแลเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นล่างโตเดียว เขามาห้างวดติดแล้วว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะ จากแนวทางรัชนกมีโชคว่าซั่นจ้า งวดนี้รัชนกมีโชคเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นให้ 7 เนาะจ้า งวดนี้ให้ 1 ล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าจากแนวทางของรัชนกมีโชค ผู้ใดรอแนวทางเลขแล่นรัชนกมีโชค จวดจาดแคปหน้าจอได้เลยจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นให้มาเนาะจ้า งวดนี้ข้างล่างว่าซั่น สี่คู่เนาะจ้าเนาะ เพิ่นให้มา 85 86 95 และ 96 พิจารณาเป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้า 10 ล่างแอดเวียงพิงค์เนาะจ้าพี่น้องจ้า 10 ล่างว่าซั่น 036158 ว่าซั่น จากแนวทางแอดเวียงพิงค์หลัก 10 ล่างเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของแอดวันชัย เพิ่นบอกว่า 10 ล่างว่าซั่นเนาะจ้า มักกะจวด งวดที่แล้ว 10 ล่างให้ 0 ว่าซั่นเนาะจ้า วันนี้แอดวันชัยเพิ่นบอกว่า 10 ล่าง 8035 ว่าซั่น มัก 8 กับ 5 ว่าซั่น จากแนวทาง 10 ล่างแอดวันชัยว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า หวยชุมแพเพิ่นบอกว่าแล่นข้างเทิงตัวเดียวแขนๆ 1 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เพิ่นบอกข้างเทิงมาจั่งซี้ เฮาสิได้ฮู้เนาะจ้า ว่าอันใดเป็นข้างเทิง อันใดเป็นข้างล่างเนาะจ้า เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ถูกต้องมากเนาะจ้า ส่วนมากเพิ่นก็จะบ่บอกว่าบนว่าล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นเฮ็ดสองโตมาเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าชน 1 บนว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า อันนี้ก็คือเลขแล่นข้างเทิงของหวยชุมแพเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มเหนือจ้าพี่น้องจ้า หนุ่มเหนือเพิ่นบอกว่า รูดข้างเทิง 6 กับ 7 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เพิ่นก็ให้มาเนาะ 61 63 65 71 73 75 ว่าซั่น สามตัว 173 573 773 ฟัน 73 ตัวเดียวแขนๆ จากแนวทางหนุ่มเหนือว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กิษณะว่าซั่น อาจารย์กิตว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นบ่มีสนะ เพิ่นอ่านอาจารย์กิตซื่อๆ เนาะจ้า เพิ่นบอกว่าข้างเทิงเด่น 1 ว่าซั่น 21 31 41 51 71 ว่าซั่น ข้างล่างเด่น 5 ว่าซั่นเนาะจ้า 15 25 35 45 และ 75 จากแนวทางของอาจารย์กิตว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า แนวทางหลักหน่วยล่างว่าซั่นของแอดนั่นเนาะจ้า หน่วยล่างงวดที่แล้วเข้า 7 เนาะจ้าเนาะ งวดนี้ 0 1 2 3 4 มาตัวใดตัวหนึ่ง หลักหน่วยล่างของแอดนั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่แนวทางของลุงเสริมว่าซั่นจ้า ลุงเสริมสองตัวมาหนึ่งตัว ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น 8 กับ 5 มาตัวใดตัวหนึ่งข้างเทิงว่าซั่นจ้า จากแนวทางของลุงเสริมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า เลขศาสตร์ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 16 มีนาเด่นสุด 1 8 5 สามตัวว่าซั่นจ้าพี่น้อง เด่นที่สุดในงวด 16 มีนา 518 เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเรนโบว์ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า แอดเรนโบว์เพิ่นบอกว่าข้างเทิงว่าซั่น 10 หน่วยเทิงว่าซั่น งวดนี้อาจมาได้เทิงสองตัวว่าซั่น 10 หน่วยเทิงเนาะจ้าพี่น้อง 91086 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า อันนี้ข้างล่างจ้าพี่น้องจ้า ข้างล่าง 5 6 7 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้า เพิ่นว่าจากแนวทางของแอดแลนโบเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดมรกตว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า มาแล้วเด้อ บนมาตัวว่าซั่น งวดที่แล้ว 4 กับ 5 มาตัวใดตัวหนึ่งเข้า 5 เนาะจ้า บนมาตัวงวดนี้ 2 กับ 3 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่น แล้วก็วิ่งบนใหม่สูตรใหม่เนาะจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วเพิ่นให้ 9 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าออก 9 หลักร้อยเนาะจ้า งวดนี้ให้ 1 จ้าพี่น้องจ้า งวดนี้ 1 มาข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทาง แต่ว่ายายไพศรีน่าจะเห็นหลายๆ อาจารย์เพิ่นให้ 1 ข้างเทิงมาเนาะจ้าพี่น้องจ้า มันจะมา 51 หรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ธงว่าซั่นจ้า สามตัวเทิงของอาจารย์ธงเนาะจ้า 573 583 593 และ 594 จากแนวทางอาจารย์ธงว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของศิษย์หลวงพ่อเนื่องว่าซั่น ลาภผลทวี ลาภผลพูนทวีเนาะจ้า เด่น 0 5 7 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเพิ่นให้มา 03 06 08 53 56 58 73 76 และ 78 จากแนวทางศิษย์หลวงพ่อเนืองว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแอดแพนแพนเนาะจ้าพี่น้องจ้า เลขตารางผู้ใดรอแอดแพนแพนแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะจ้า แอดแพนแพนงวดที่แล้วเลขตารางเข้าแต่ 0 เนาะจ้าเนาะ งวดนี้เพิ่นให้มาจ้า เลขตารางมี 8 9 6 1 ว่าซั่นจ้า เพิ่นจับมาให้เนาะจ้าพี่น้อง มี 19 18 16 และ 98 จากแนวทางแอดแพนแพนพารวยว่าซั่นเนาะจ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะจ้าเนาะ วาจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพศรีอ่านตัวเลขผิด ยายไพศรีก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะจ้าเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ยายไพศรีก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า